ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ หนูประมาณจบม หกพอดีสิบแปดค่ะแล้วที่นี่หนู drop เรียน drop ไปปีหนึ่งแล้วแม่ก็มามีน้องค่ะหนูก็บอกแม่อยู่ว่าคันแม่บ่ไหวหนูทำงานก็ได้ส่งเจ้าของเรียนก็ได้น้องมาตอนหนูอ่ะสิบแปดม หกจะขึ้นปีหนึ่งน้องมาค่ะแล้วก็ก็เป็นช่วงที่ว่าหนูต้องไปขายของซอยพ่อเพราะว่าแม่ท้องใหญ่ไปบ่ได้หนูก็ต้องไปแทนแม่ค่ะ
แสดงว่าน้ำผึ้งเป็นคนฮักแม่หลายกับรักพ่อกับแม่หลาย
แม่นค่ะฮักน้องมีน้องมากก็เลยแบบคิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งฉัตรฤดีค่ะ
ฉันฤดีแต่ว่าตอนนี้เป็นน้ำผึ้งเสียงอิสาน
แมนค่ะน้ำผึ้ง
<laughs> ต้องว่าแมนเด้ ว่าจังสันว่าใดต้องมาแมนเพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยก็คือมาสมัครในรายการฟีนิกซ์เสียงอิสานซีซั่นหนึ่งและก็ผ่านเข้ารอบอุ๊ย
<laughs> แมนค่ะ
ได้ยินข่าวว่าได้เข้ารอบลึกๆแล้วสิบคนสุดท้าย
แมนค่ะสิบคนสุดท้ายแล้วค่ะ
มีความรู้สึกว่าจังไดคะ
อ่ารู้สึกดีใจแฮงค่ะแล้วก็รู้สึกภูมิใจในเจ้าของค่ะแล้วก็แบบป๊าดเจ้าของผ่านมาได้ฮอดจนรอบนี้จากห้าร้อยคนแหมค่ะก็รู้สึกเจ้าของก็เอ้ยเฮ็ดได้คือกันตัวนี้ตื้นตันใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ
ตื้นตันใจดีใจคือเจ้าของเฮ็ดได้แบบโอ้ผ่านห้าร้อยคนมาเลย
แม่นค่ะแม่น แม่นกว่าสิฝ่าฟันหยังมาได้
น้ำผึ้งภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดใด
เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ว้ายร้อยเอ็ด
แม่นค่ะคนบ้านเดียวกัน
คนร้อยเอ็ดคือกัน ไทยบ้านเดียวกันว่าอยู่เอื้อยงามได้ผู้ใด
เอา
คนร้อยเอ็ดมีแต่คนหน้าตาดีๆเนาะโดยเฉพาะเอื้อย
แม่นค่ะ เอา
ล้อเลียนผู้งามเบิดเป็นคนร้อยเอ็ดนี่อยู่ในเมืองเลยบอก
ค่ะ บ่ค่ะเป็นคนอำเภอโพชัยค่ะ
อำเภอโพชัย
แม่นค่ะ
ห่างเมืองจากกิโล
ประมาณสามสิบค่ะ
สามสิบกิโล
ใช่ค่ะ
บ่เป็นเด็กในเมืองคือฉัน <laughs> ฉันนี่เป็นเด็กในเมืองเด้เอออำเภอโพชัยให้ถามเนี่ยมื้อนี้เขาสิมานั่งสอบ
ค่ะ
คันสิว่าสอบประวัติก็บ่แม่นสิมานั่งถามเพื่อแฟนคลับแฟนเพลงแน่นอนหลังจากรายการออกไปเรียบร้อยแล้วน้ำผึ้งเริ่มมีแฟนคลับเริ่มมีเอฟ
ค่ะ
ซี
ค่ะ
เริ่มมีคนรู้จักบาทที่นี่สิมาเป็นตัวแทนของแฟนคลับถามเรื่องราวต่างๆอยู่ในชีวิตของน้ำผึ้งนี่แหละมื้อนี้อยากเล่าหยังเล่ามาได้เบิดเลยนะคะอ่ะช่วงตอนเด็กๆน้ำผึ้งเนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่บ่
อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะแล้วที่นี่หนูอ่ะเป็นคนที่ก็บ่ทันได้สนใจเรื่องร้องเพลงปานใดรู้ว่าเจ้าของร้องเพลงเป็นแต่ว่าบ่ได้ร้องประกวดบ่ได้
อืม
เป็นขึ้นเวทีจั่งซี้แหมค่ะแล้วก็มาประมาณช่วงสิบสาม สิบสี่ สิบสี่ก็ ไปเล่นกลางคืนก็บ่ได้ถ้าไปเล่นได้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกลับเด้อไปเล่นไกลก็บ่ได้ไปเบิ่งหมอลำก็บ่ได้ค่ะ
อืม ไปเบิ่งหมอลำกับบ่ได้ก็คือเดี๋ยวความมาเป็นหาลูกสาวอ่ะเป็นลูกสาวเดียวหรือว่ามีน้องมีเอื้อยบ่
บ่ได้ค่ะ แต่ก่อนเป็นลูกสาวคนเดียวค่ะแม่นค่ะแต่ก่อนเป็นลูกสาวผู้เดียวที่นี่ก็แม่ก็ให้ร้องเพลงร้องประกวดลองเบิ่งหนูก็อ่ะสิบหกปี ก็เลยไปเริ่มประกวด เวทีแรกก็ได้รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งค่ะ เวทีแรก
ป๊าดเวทีแรกกับชนะเลิศ
แม่นค่ะ
อุ้ยเวทีนี้
ร้องเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาเหมือนกันค่ะ
อ๋อเขียนกันไว้ข้างฝา
ค่ะ แล้วก็อันเหยียบย่องเยื้องยา
อ๋อแสดงว่าเขาเป็นสายลูกทุ่ง
ง แต่ก่อนน่ะ
ถูกบ่
หนูก็ร้องลูกทุ่งได้ค่ะ ร้องลูกทุ่งได้ ร้องได้หลายแนวอยู่ค่ะ
เนาะได้แล้วเนี่ยมีเพลงไหนที่กินใจเขาที่สุดแต่พัดเขาประกวดร้องเพลงมาแล้วเขาถูกใจแฮง
แม่นค่ะ เอาอีหลีบ่ค่ะพี่เปิดหนูเพิ่งประกวดเวทีเดียว
อ่ะ
เวทีเดียวแล้วก็มาไมค์ทองคำเก้าใช่ค่ะ ตอนนั้นหนูร้องเพลงคอยถ่าค่ะ
อืม
หนูก็มีกระแสในโลกโซเชียล
อ๋อก็เริ่มมีกระแสก็คือเฮาเนี่ยบางคนเนาะเด็กน้อยบางคนก็สิต่อสู่ยี่สิบเวทีสามสิบร้อยยี่สิบแต่ว่าเฮาคือเข้าเวทีเดียวตึ้ง
ค่ะ แม่นค่ะ ก็คือในไมค์ทองคำมันก็ก็เกิดกระแสขึ้นค่ะก็
อืม
ก็ได้ผู้ติดตามได้หยังมาแล้วก็มาคาโควิดค่ะพี่เปอร์
อ๋อค่าโควิด
แม่นติดโควิดในช่วงนั้นแล้วก็เราก็ไม่ได้ไปไหนเลย ก็ก็อยู่แต่เรือนใช่ไหมคะบ่ได้มีงานมีหยังมีแค่ในโลกโซเชียลค่ะ
อืม
แล้วก็มีค่ายหนึ่งเพิ่นนั่นก็เห็นหนูในอั่นเฟซนี่แหละค่ะ
อ่าในโซเชียล
แม่นค่ะ เพิ่นก็ติดต่อมาว่าอยากให้ไปอยู่นำก็ก็เลยเอ่อก็เลยไปอยู่นำเพิ่นค่ะ
แบบขอนแก่นบัดนี้เส้นทางชีวิตก็ไปอยู่นำเพิ่น
แม่นค่ะ แล้วทีนี้เพิ่นเป็นสัญญาห้าปี แต่ว่าหนูอะมันมีช่วงหนึ่งเพิ่นได้ได้ประมาณสามปีค่ะ เพิ่นก็ค่ายเพิ่นก็ไปต่อบ่ได้
อ่าค่ายเพิ่นยุบ
แม่นค่ะยุบยุบแล้วก็ไปต่อบ่ได้หนูก็เลยได้โอกาสมาอันนี้พอดี
อ่ากลับมาก็คือซ้ำเป็นเวทีที่สาม
แม่นค่ะ <laughs> มันก็เป็นช่วงจังหวะพอดีค่ะ ที่แบบได้มาฟีนิกซ์เสียงอิสานค่ะ มาอั่นกันกับมาอยู่กับพ่อเอพอดีค่ะ
อ๋อก็เป็นช่วงเดียวกันพอดีกับที่มาประกวด
ใช่ค่ะ มันเป็นช่วงพอดีเลยค่ะ แบบที่หนูแบบเพิ่นคืนสัญญาให้หนู หนูก็ได้มานี่พอดี
ก็คือเรื่องราวต่างๆนานาก็คือที่น้ำผึ้งประกวดมาก็คือครอบครัวสนับสนุน
แม่นค่ะที่ที่ว่าในเส้นทางอั่นร้องเพลงนะคะ
ทุกอย่าง
แต่ว่าอั่นอ่าแล้วก็มีช่วงหนึ่งหนูประมาณจบม หกพอดีสิบแปดค่ะ แล้วทีนี้หนู drop เรียน ยังยังไม่เรียนต่อ drop ไปปีหนึ่งแล้วแม่ก็มามีน้องค่ะ
โอ้มักแม่กับแม่มีน้องก็เลยกลายเป็นลูกสาวกก
แม่นค่ะ
ก็เลยได้มีน้อง
แม่นค่ะน้องน้องมาตอนหนูอะม หกจะขึ้นปีหนึ่งน้องมาค่ะก็เป็นช่วงที่ว่าหนูต้องไปขายของซอยพ่อเพราะว่าแม่ท้องใหญ่ไปบ่ได้หนูก็ต้องไปแทนแม่ตีสี่ตีห้าออกเช้าออกเย็นเย็นก็คือบ่ายบ่ายสองบ่ายสามก็คือต้องออกมาแล้วใช่ค่ะ
อืมก็คือต่อสู้ดิ้นรนมาแล้วบัดนี้พาเขามาประกวดหลังจากเขามาในบ้านอะคาเดมี่ของเฮาเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
มีความรู้สึกว่าจั่งใดเข้ากับหมู่ได้บ่
ตอนแรกก็คิดยากอยู่ค่ะว่าเจ้าของสิ เข้ากับพี่พี่บ่ได้ เพราะว่าหนูเป็นคนที่เว้า เว้าน้อย บ่ค่อยได้ ได้อยู่กับคนหลายหลายแหมค่ะ ก็คิดยากอยู่ครับ แต่ว่าพอ พอมาอยู่แล้วก็ ก็พยายามเว้าหลายขึ้น พยายามเว้าหลายขึ้นแล้วก็ friendly friendly แม่น
friendly ขึ้นเว้าหลายขึ้นและอยากถามว่าอ้าวสนิทกับผู้ใดสุดหลังจากเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
แม่น อ่า ตอนแรกแรกแม่นบ่ค่ะ ที่ว่าเข้ามาแล้วก็มีพี่ต้า
ตา
พี่ต้านี่เป็นอ้าย เป็น เป็นพี่ชายที่แบบสนิทที่สุดแล้วค่ะ ที่แบบคุยได้ทุกเรื่อง พี่ต้า พี่มี่ พี่เต้ พี่แอนนี่ก็สนิทอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้เว้ากัน เพราะว่าต่างคนต่างเป็นคนเว้าน้อย
เออเป็นคนเว้าหน่อยก็คือบ่ค่อยได้เว้ากัน
<laughs> แม่น แม่นค่ะ
ก็เลยไปว่าสิสนิทกับคนที่เว้าหลาย
ค่ะ <laughs> แม่นค่ะ
<laughs> ก็คือตาเตมี
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีนี่ก็เว้าหลายอยู่แล้วเป็นคนสนุกเฮฮาอยู่แล้วเฮาก็น่าสิรู้กัน
แม่นค่ะ ใช่ค่ะ ก็ได้หัวนำพี่มี่นี่ล่ะค่ะ แบบยาม ยามเครียดเครียดมาก็พี่มี่นี่ล่ะค่ะ
อ๋อ และหลังจากนั้นโชว์ออกไปปุ๊บเป็นรอบที่ทุกคนต้องประกวดโชว์
ค่ะ
แล้วก็เสียงตอบรับหลากหลายมากมายที่แบบว่าอุ้ยน้ำผึ้งร้องกินใจนั่นโน่นนี่เป็นหยังคือได้เลือกเพลงนั้นมาเขียนฝันไว้ข้างฝาน่ะ
ตอนแรกความรู้สึกหนู หนูรู้สึกว่าหนูร้องเพลงแนว แนวนี้ไปแล้ว แนว แนวพี่เวียง แนวหมอลำจั่งซี้ไปแล้วแหมค่ะ หนูก็เลยอยาก อ่า อยากหยิบแนวเพลงใหม่ขึ้นมาให้ทุกคนได้ฟังบ้าง เป็นเรื่องราวในชีวิตหนูอีหลีแหมค่ะ หนูก็เลยแบบ
ลองให้ฟังกันดูอยากฟังสดๆ
<coughs> ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ทยอยส่งคืน
เสียงดีขนลุก
อ๋อ
ขนลุกเพราะว่ามื้อนั้นก็ไปนั่งฟังอยู่หน้าเวทีอยู่แต่ว่ามื้ออยากฟังแบบเสียง
ค่ะ ค่ะ
สดๆก็ถือว่าโอเคถือว่าเลิศเพราะเพลงนี้คือมันเป็นเรื่องราวของชีวิตเอาเป็นอย่างคือว่ามันเป็นเรื่องราวของชีวิตนะเว้าสู่ฟังแหน่
ค่ะ ได้ค่ะ เพราะว่า อั่น ตอนแรกอะแม่ก็สิไปได้อยู่ค่ะ แบบขายของหยังจั่งซี้ก็ไปได้อยู่ แต่ว่าพอมา พอมาช่วงโควิดก็คือมันติดขัดซุสิ่งซุอย่างก็ขายของบ่ได้คือเก่า เศรษฐกิจก็บ่ดีคือเก่า เพิ่นก็มาหวังนำหนูได้คนเดียวแหมค่ะ เพราะว่าแบบหนูร้องเพลงเป็นจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็อยากให้ไปร้องเพลงไปหั้นหม้องหั้นหม้องนี้ แต่ว่าหนูอะก็อยากเรียน อยากใช้ชีวิตในมหาลัยค่ะ แล้วทีนี้แม่ก็จะบอกตลอดว่าแม่แบบบ่มีเงินเด้อ บ่ไหว ขายของบ่ได้จั่งซี้ แม่จะทักมาบอกตลอดค่ะ หนูก็พยายามเข้าใจ หนูก็บอกแม่อยู่ว่าคันแม่บ่ไหวหนูทำงานก็ได้ ส่งเจ้าของเรียนก็ได้ค่ะ แล้วทีนี้จะทักมาบอกปัญหาเรื่อยเรื่อยว่าเกิดหยังขึ้นแหน่ จั่งนำเรือนเราแบบจั่งใดแหน่ งวดรถสามสี่งวดแล้วเด้อ เพิ่นก็สิทักมาบอกตลอดค่ะว่าแบบพอแม่ แม่เพิ่นเห็นรายการนี้ หนูก็เลย อ่า ตัดสินใจ ค่อยเรียนก็ได้ drop เรียนไว้ก่อน เอาครอบครัวไว้ก่อนค่ะ
ก็คือรายการนี้มันจะมีเงินรางวัลที่สูงสุดก็คือหลักล้าน
อ่าแม่นค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าเราได้เงินหลักล้านตัวนี้ไปปุ๊บครอบครัวเราจบสบาย
ใช่ค่ะแรงบันดาลใจแรกก็คือเงินเงินล้านนี่แหละค่ะเห็นเห็นเงินรางวัลมันหลายค่ะ
เงินล้าน
ก็เลยเอออ่ะมันก็หลายเนาะก็ค่อยเรียนก็ได้เอาไว้ทีหลังก็ได้เอานี่ไว้ก่อนแม่นค่ะก็เลยตัดสินใจมาค่ะ
อืม ก็คือเราต้องทิ้งสิ่งที่เราอยากเฮ็ดก็คือเรียนใช้ชีวิตในมหาลัย
แม่นค่ะ กว่าสิ กว่าสิตัดสินใจได้ค่ะก็โดนอยู่ค่ะ เพราะว่าแม่ก็บอกมาเรื่อยๆแต่ว่าก็เจ้าของก็คิดดีแล้วว่าอ่ะทบทวนหลายๆอย่างค่ะว่าแบบตัวเองเป็นเจ้าของเป็นลูกเป็นเป็นเอื้อยเป็นลูกผู้ใหญ่คันเราบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดประมาณนี้ค่ะ ก็คือต้องมาค่ะ
อืม ก็คือต้องมาสุดท้ายแล้วก็เข้ามาในรอบสิบคนสุดท้าย
ใช่ แม่นค่ะ
ก็คือในรอบต้องชิง อ่ะ รอบชิงก็คือสิคัดเหลือห้าคน ก็คือได้รับบทเป็นอิหยังคะ
บัวตองค่ะ
ว้า ย
<laughs> น้องบัวตองค่ะ
บัวตองนี่คือบทเด่นแห้งในลำเรื่องวงเวียนชีวิต
ค่ะ
เป็นบทที่ต้องเล่นเป็น อุ๊ย ต้องเล่นเป็นคนบ้าเด้
บ้าแล้วก็มีฉากข่มขืนด้วยค่ะ
อุ๊ยแล้ว character น้ำผึ้งสวย
ค่ะ
สวย สวยแล้วก็บ่บ่ค่อยเว้าบ่ค่อยปาก แล้วต้องเล่นเป็นบทบ้าดิ หนักบ่
หนูคิดว่ามันมันบ่ได้ฝืนตัวหนูมากปานใดเพราะว่ามันก็เป็นบทที่แบบ จะว่าคือตัวหนูก็ว่าคือได้แบบบัวตองก็เป็นคนแบบเว้าเว้าน้อยๆจั่งซี้แหมค่ะ
เออ
แต่ว่าหั้นบทบ้าบทบทข่มขืนนี่หนูหนูก็ลองซ้อมมาแล้วก็เล่นได้อยู่ค่ะ
เล่นได้
แม่นบทบทข่มขืนนี่อ่าโอเคบ่บ่บ่ห่วงแล้วค่ะ เพราะว่าอ้ายจเด็ดก็เก่งคือกันค่ะอ้ายจเด็ด <laughs> อาแต่ว่าผีบ้านี่ลองซ้อมเบิ่งก็ก็ได้อยู่ค่ะ
ก็คือเล่นได้
แต่ว่าก็ต้องเพิ่มเพิ่มขึ้นให้เจ้าของแบบเล่นถึงกว่านี้แหมค่ะ
แต่ว่าแอบเห็น แอบเห็นตอนซ้อมก็คือน้ำผึ้งนี่ไห้จริง
แม่นค่ะ
น้ำตาไหลจริง แสดงว่าอินในบทคักบ่ได้จังได๋คือจะได้น้ำตาคือได้ไหลอีหลี
ค่ะ ค่ะ อินค่ะ แล้วก็พยายามเข้าในบทให้ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเข้าบ่ได้ก็คือเล่นบ่ได้เด้อค่ะผีบ้านี่ก็คือเราต้องแบบเข้าบทบ้าให้ได้ว่าเราเป็นบ้า เราเกิดจากอะไร เราเกิดจากเราโดนข่มขืนจนเสียสติ
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นและก็กดดันแรงค่ะ
แล้วเราคิดบ่ว่าเราต้องเข้าหาให้ได้ เคยคิดบ่
คิดค่ะ
คิด ฉันต้องได้หาล่ะ
ใช่
ต้องเข้าฉันล่ะ
แม่นค่ะ เอาจริงๆก็คิดอยู่ค่ะ
ให้สมหวัง
ค่ะสาธุค่ะ
ขอให้สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ
ค่ะ
นะคะ เชื่อว่า เชื่อว่าน้ำผึ้งนี่เป็นคนที่มีความสามารถหลาย ซึ่งคนมองภายนอกอาจสิยังบ่ทันได้เห็นความสามารถน้ำผึ้งหลากหลาย แต่นี่ด้วยความว่าเราอยู่นำกันเราเห็น
ค่ะ
เราเห็นความสามารถหลากหลายอย่างแน่นอน ที่สิ่งสำคัญคือบุคลิกภาพของน้ำผึ้งคือ เหมาะสมที่จะเป็นศิลปิน
ค่ะ
คนต่อไปของเสียงอิสานหรือว่าของวงการบันเทิงนะคะ
ค่ะ
เก็บคุณงามความดีนี่ไว้ดีๆเด้อต่อยอดคันดังแล้วอย่าลืมเจเด้อ
ค่ะ บ่ลืมค่ะ <laughs> ให้ให้หนูดังได้ไหมสาธุ
อื มบาทที่นี่
<chuckles>
คันเข้ามาอยู่ในทีมงานเสียงอิสานซึ่งมาที่เดินสายซุมื้อหนึ่งเดือนมีงานเต็มเดือนทุกวัน
ค่ะ
และเล่นคอนเสิร์ตทุกวันอยู่อย่างนี้ประมาณแปดเดือนสองร้อยกว่างาน
อืมค่ะ
น้ำผึ้งมีความกังวลบ่
บ่กังวลค่ะ พร้อมค่ะพร้อมพร้อมที่สิลุยค่ะ
พร้อม
เพราะว่างานก็คือเงินค่ะ ก็ ก็พร้อม
งานก็คือเงิน
ค่ะ
ก็คือหนึ่งการเดินสายเนี่ยมันแน่นอนล่ะมันสิมีความเมื่อยความล้ามันสิมีความท้อแท้มันสิมีการคิดฮอดครอบครัวซึ่งหนึ่งปีเต็มๆที่เฮาสิบ่ได้แบบว่าเห็นครอบครัวแหมเนาะน้ำผึ้งคิดภาพออกบ่
คิดออกค่ะ แต่
เตรียมตัวเตรียมใจไปเอา
เรารู้ตั้งแต่แรกว่าเราจะต้องมาอยู่ในวง วงใหญ่วงเสียงอิสาน เราต้องเดินสาย ก็คือรู้อยู่แล้วค่ะว่าต้องแบบมีงานมีหยังต้องเดินสายต่างจังหวัดจั่งซี้ก็ ก็คือรู้เตรียม เตรียมความพร้อมมาแล้วค่ะ คันว่าเรื่องคิดฮอด คิดฮอดครอบครัวก็คิด มันก็ต้องมีคิดฮอดอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจในการทำงานค่ะ ว่างก็ค่อยกลับไปหาเพิ่นก็ได้ค่ะ
อืม
ก็คุยกันแล้วก่อนมาแล้วค่ะ
ก็คุยกันแล้วก่อนมากก็คือครอบครัวอบอุ่น
แม่นค่ะ แม่น พ่อกับแม่ก็เพิ่นก็ดีใจที่หนูได้มาเฮ็ดงานได้มีงาน แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็สิคิดฮอด
อ่ะก่อนสิออกมาก่อนสิออกมาอ่าเข้าประกวดพ่อกับแม่เว้าคำใดกับน้ำผึ้ง
เพิ่นเว้ากับหนูว่าเพิ่นจะหลิโตนหนูว่าหนูอั่นบ่ได้เรียนจั่งซี้แหมค่ะ ก็โอ๊ยหลิโตนลูกเดะ อั่น อั่น บ่ได้ บ่ได้เรียนประมาณนี้แหมค่ะ บ่ได้ ได้ออกจากมหาลัย <chuckles> เว้าก็ เพิ่นเว้าก็ตอนนั้นก็มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราเก็บของออกจากหอค่ะ แล้วเพิ่นก็เว้าจั่งซี้ แล้วหนูก็น้ำ ก็น้ำตา น้ำตา น้ำตาแตก แต่ว่าก็หันหน้าหนีบ่ให้แม่เห็น
อืมเป็นคนที่บ่อยากร้องให้แม่เห็น
แม่นค่ะ <chuckles>
อืม
ก็ ก็คิดว่าเจ้าของแบบบ่อยากให้แม่เห็นในมุมนี้ เพราะแบบเราพร้อมนะแม่ ประมาณนี้ พร้อมสิเฮ็ดให้แม่ ให้ครอบครัวค่ะ
แสดงว่าน้ำผึ้งเป็นคนฮักแม่หลายรักรักพ่อกับแม่หลาย
แม่นค่ะ รักน้อง มีน้องมาก็เลยแบบคิด
น้องอีกคือน้ำผึ้งนี่ต้องแบกทุกอย่างอยู่ในครอบครัวตอนนี้
ค่ะ <chuckles>
ซึ่งต้องแบกความหวังคือสิ่งที่น้ำผึ้งเสียสละมามันยิ่งใหญ่แฮงเด็กเด็กเด็กคนหนึ่งเนาะที่แบบว่ามีความใฝ่ฝันอยากเรียนมหาลัย
แม่นค่ะ ก็หนูก็เพิ่งยี่สิบค่ะ
ซึ่งเราต้องเสียสละ
ค่ะ
เราต้องถิ่มสิ่งที่เราแบบว่าในโลกมหาลัยอ่ะเพื่อนคนอื่นเนี่ยอาจจะมีในในในการแบบว่าเป็นอยากเรียนมหาลัยอ่ะอยากอยู่กับหมู่อยากเฮ็ดกิจกรรม
เพิ่น ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็คนละสายกับเรา เพิ่นก็เป็นสายการบัญชีจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าหนูมันก็มาสายร้อง สายร้องสายรำอยู่แล้วแหมค่ะ ก็เลยแบบโอเค
ก็เลยพอทำใจได้
แม่นค่ะ จั่งใดเราก็ต้องมาอยู่จุดนี้คือเก่า เราเรียนจบแล้วเราก็ต้องมาเป็นหมอลำคือเก่าค่ะ ก็เลยโอเค ก็ตัดสินใจเซาเรียนก็ได้ค่ะ
การเซาเรียนก็ได้พ่อกับแม่ก็ก็คอยท่าอยู่บ้าน
ค่ะ
กะช่วงเซอร์ไพรส์แม่แม่ก็พอได้มาบ่
มาค่ะ น้องก็มา
น้องก็มา
ยายยายก็มาค่ะ
ยายก็มาเอ้าเว้าเรื่องคุณยายยายนี่ฮักหลายส่ำใด
อู้ ยายนี่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่ ตั้งแต่สองสามเดือนก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าแม่นี่ อั่น คลอดมาปึ๊บแม่ก็ประมาณได้เดือนสองเดือนแม่ก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพค่ะ ยายก็เลี้ยงหนูมาตั้งแต่นั้นล่ะค่ะ จน จนว่าได้ขวบมั้งค่ะ ขวบแล้วขวบแม่ก็มารับ
ได้ขวบ
แม่ก็มารับไปอยู่นำกรุงเทพ แล้วก็กลับมาอยู่กับยายอีก <laughs> แล้วก็แม่ก็เลยลงมาอยู่บ้านก็อยู่นำกันค่ะ
เส้นทางชีวิตที่ผ่านมาน้ำผึ้งก็ต่อสู้จนได้มานั่งสัมภาษณ์กันจนได้เข้ามารอบลึกๆจนได้มาเป็นศิลปินอีกครั้งหนึ่งต้องว่าเป็นศิลปินอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้จะเป็นครั้งที่น้ำผึ้งเฉิดฉายตอนนี้น้ำผึ้งนี่เป็นซ้ำเป็นศิลปินคนหนึ่งแล้วแล้วเฮามานั่งสัมภาษณ์กันพูดคุยกันอยากให้น้ำผึ้งฝาก ฝากถึงพ่อแม่ยายน้อง ฝากความในใจของเฮาบาบางเทียต้นหน้าอาจสิบ่กล้าเว้าแต่มื้อนี้สิเป็นการเว้า แบบผ่านพี่เปอร์ผ่านกล้องผ่านรายการซึ่งพ่อกับแม่อาจจะเปิดเบิ่งอาจจะเปิดพ่อ
ค่ะ หนู อั่น อ่า คน คนแรกหนูก็อยากฝากถึงแม่นะคะ หนูก็เต็มใจแล้วก็แบบ มันก็เป็นความฝันของหนูนำอะ ก็คือเต็มใจเจ้าของแบบที่สิมาเดินสายนี้ บ่ได้ถูกบังคับบ่ได้หยัง แม่บ่ต้องคิดว่าแม่ บ่ต้องคิดว่าบังคับหนูค่ะ ก็คือหนูเต็มใจ เต็มใจที่สิมา อยู่จุดนี้เพื่อครอบครัวค่ะ จะได้แบบสบายขึ้น ทุกคนจะได้แบบบ่ต้องมาซีเรียสเรื่องเงินจั่งซี้ค่ะ หนูก็สิ เป็นคนที่แบบหาให้ครอบครัวสบายให้ได้ค่ะ พ่อนี่ หนูก็อยากให้เซาเหล้าค่ะ <laughs>
อืมใหญ่พอเศร้าเรานี่สิ่งที่ต้องการที่สุด บอกได้เลยขอได้เลย ขอเลยขอผ่านกล่อง
ก็คือ พ่อเพิ่น จะเป็นคนที่แบบอยู่ตลาดเนาะค่ะ ก็กินเหล้า กินเหล้ากินหยังกับหมู่ซุมื้อ เมาแล้วก็สิแบบ เมาก็สิ บ่ค่อยอันนี้ปานใดแหมค่ะ คันเมาแล้วก็เลยแบบ เพิ่นก็เฒ่านำ หนูก็เลยแบบบ่อยากให้เพิ่นแบบ
เป็นห่วง
แม่นค่ะ อายุหลายขึ้น คัน คันเซาได้ก็อยากให้เซาจั่งซี้แหมค่ะ
ขอที่บอกพ่อ
เพราะว่าอั่น
บอกเลยบอกความในใจเลย
<laughs> หนูก็อยากให้เซา เพิ่นก็อยากให้พ่อเซาเหล้าแล้วก็ เฮ็ด คิดนำครอบครัว คิด อยากให้แบบมารักแม่ ค่ะ แล้วก็แบบ น้อง น้องก็สิ น้องก็กำลังน้อยกำลังสิใหญ่ไปหน้าก็อยากให้พ่ออยู่นำน้องนำหนูโดนโดน อยากให้เซา เซากินเหล้าค่ะ
ยาย คุณยาย
อั่น ยาย ยาย หนูก็บางเทื่อหนูก็สิ แบบ เหมือนจะ เว้าบ่ดีนำยายแหน่เป็นบางเทื่อ แต่ว่าหนูก็ รักยายแล้วก็แบบ ก็ส่ำแม่คนที่สองของหนู เพราะว่าก็เลี้ยงหนูมาคือกันค่ะ
อืม
แล้วก็ เพิ่นก็ เพิ่นก็เป็นหมอลำเพิ่นก็คอยบอกคอยสอนหนูเรื่องลำจั่งซี้คือกันค่ะก็ก็รักรักยายคือกัน <laughs> บ่ต้องน้อยใจว่าหนูบ่รักหรืออิหยังค่ะ
อืมอ่ะก็คือน้ำผึ้งกะจะบอกความในใจกับครอบครัวพี่ชอปเปอร์เชื่อว่าน้ำผึ้งเนี่ยสิเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นศิลปินที่เฉิดฉายและเป็นศิลปินที่มีคุณภาพเก็บคุณงามความดีมองนี้ไว้เก็บความตั้งใจตรงนี้ไว้เก็บความลำบากความต่อสู้อย่าให้การเสียสละในการเรียนที่เขาแบบว่าเสียสละทิ้งออกมา
อย่าให้มันเสียเปล่า
อย่าให้มันเสียเปล่าแต่ว่าพี่ชอปเปอร์เชื่อว่าอนาคตข้างหน้าการเรียนนี่มันก็ยังสามารถกลับไปเรียนได้แต่ว่าตอนนี้เฮาเฮามาสร้างอนาคตเฮามาสู่ฝันซะก่อน
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ แม่นค่ะ
พี่ชอปเปอร์เชื่อจั่งซี้
ค่ะคิดแบบนั้นคือกันค่ะ
คิดแบบนั้นคือกันเนาะก็คือเก็บสิ่งที่เสียใจน้ำตาที่ห้องหายไปความหวังของครอบครัวแม้กระทั่งมือที่น้ำผึ้งมีชื่อเสียงอยากให้เก็บตรงนี้เอาไว้เด้อ
ค่ะ
อยากให้น้ำผึ้งฝากถึง เอฟ ซี เสียงอิสานและ เอฟ ซี ทั่วประเทศแล้วก็
ค่ะ
เอฟ ซี ที่กำลังติดตามด้อมของน้ำผึ้งฝากเป็นกำลังใจเลยฝากผลงานได้เลย
ค่ะ ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำผึ้งนะคะฝากแม่ๆ เอฟ ซี นะคะแล้วก็บ้านฮักบ้านฮักน้ำผึ้งนะคะแล้วก็อ่า เอฟ ซี เสียงอิสานนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้ำผึ้งซอยเชียร์ซอยอั่นดันซอย support น้ำผึ้งแหน่เด้อค่ะก็
อืม
รอติดตามผลงานบนเวทีใหญ่เสียงอิสานค่ะ
อืมอ่ะมื้อนี้ต้องขอขอบคุณน้ำผึ้งผึ้งหลายๆเด้อที่มาร่วมให้นางสัมภาษณ์มาร่วมพูดคุยกันเนาะกับพี่ชอปเปอร์เนาะก็ขอบคุณหลายๆกะให้สมหวังทุกประการล่ะคิดสิ่งใดก็ให้สมหวัง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นศิลปินที่มีคุณภาพต่อไปแล้วก็โด่งดังเด้อจ้าเด้อจ้าฮักคือเก่าจ้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุ ขอบคุณค่ะ